โอ้ ว้าว Hello rabbit rabbit กระต่ายน้อยสีชมพู ตึดึง อ้าว ทุกคน เขาไม่มีฐานน่ะ โอเค ไม่เป็นไร เรามาดูตัวต่อไปก็ได้ นี่ไดโนเสาร์ ตัวต่อไปของเราก็ไดโนเสาร์สองหัวเดินต่อกันไปเลยนะครับ แล้วก็ buffalo โอ้ ไปแล้วนี่ นี่ มีคิงคองด้วยตามไปเลย โอ้ ไปเล่นด้วยกันเลยนะเจ้าสัตว์ นี่นัวเนียนัวเนียกันเต็มไปหมดเลยนี่ โอ้โห แจ่มว้าวมากเลยทุกคน นี่ ตัวไหนเดินไม่ถึงให้เขานอนเลยนี่ ว้าว จะถึงหรือเปล่า โอ้โห ล้มไปแล้วเจ้าไดโนเสาร์น้อยของเรา โอ้โห ส่วนนี้นอนดิ้นเลยดุกดิกดุกดิกดุกดิกเลยค่ะทุกคน โอเค วันนี้เราลาทุกคนไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย